สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำทีมผ่านหอคอยเค้กช็อกโก้ชี้ชะตา ชั้นที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า กันนะครับอ่า คลิปเดียวจบได้ทุกด่านแน่นอนนะครับไปไปดูกันบอกก่อนเลยว่าผมอะอัดเอาไว้แล้วก็มาพากย์ทีหลังนะครับ ใครไม่ทันตรงไหนเนี่ยสามารถไปย้อนดูได้ โอเคเราก็ไปลุยกัน ด่านที่ ยี่สิบหก นะครับ อันเนี้ยเราจะต้องเน้นเป็นทีมไฟฟ้านะครับ ก็นี่เลยไฟฟ้าส่วนใหญ่จะใช้เป็นเซตนี้เลยนะ แต่ว่าตัวฮิวอาจจะมีการเปลี่ยนในบางทีมนะครับ เอออาจจะเป็นเฟอร์เลสคู่เพียว เป็นสแนปบ้างก็แล้วแต่ อันนี้อยากลองของใหม่ก็เออลองใช้ครับ ไอ้เจ้า อ่ะบัลโลมันนี่ใช่ไหมเออเมโลบันนี่นะครับ เป็นตัวที่ก็เล่นได้ดีในการตะลุยหอคอย อ่ะ บอสตัวนี้แพ้ไฟฟ้านะครับ ในอ่ะแถบคุกกี้แนะนำเนี่ยเขาก็แนะนำมา ของใครไม่ทันไปย้อนดูได้ หรือว่าถ้าใครยืนไม่ไหวเนี่ย อาจจะเสริมค่าและความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ส่วนเพียวในการเล่นหอคอยผมมองว่าเพียวใส่ cool time จะชิลกว่า ใส่อย่างอื่นนะครับ โอเค ด่านแรกจบเป็นที่เรียบร้อย ไปดูชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด กันดีกว่านะครับ ไปเลย ด่านนี้เหมือนจะต้องมีการแปลงทีมนะครับ ก็เอาธาตุน้ำเนี่ยมาใส่เป็นคาเวียแล้วก็แบล็คเพิร์ลนะครับ แล้วก็มีตัวล้างโล่ไฟฟ้าอย่างเจ้าแบล็คเลมอนเนตแล้วก็สมุนไพรเนี่ยเป็นคุกกี้แนะนำในด่านนี้นะครับ เอามาล้าง buff นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูการเล่นกันดีกว่าว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ นี่เลย ก็คือถ้าจัดตัวได้ถูกเป๊ะ buff อ่า cool time ได้ไว ออก skill ได้เร็วนะครับ ก็มีโอกาสปิดด่านนี้ได้ไวนะ ดังนั้น cool time ของคาเวียของเลมอนเนตแล้วก็แบล็คเพิร์ลมีผลต่อการชนะนะครับ ใครที่แบบไม่ทัน คุณลองเพิ่มดู ผมใช้แบบท็อปปิ้งบิสกิตทั่วๆไปนะครับ ยังไม่เน้นมากก็ยังทัน แต่ถ้าใครไม่ทันเนี่ย ไปอัดแน่นๆเลยทั้งทาร์ตทั้งบิสกิตนะครับ เออ โอเค ด่านนี้แข่งกับเวลานะ นี่นะครับ ล้าง buff ไปแล้วก็ตัวตีก็ตีไป ไม่มีอะไรซับซ้อนครับด่านนี้ ปึ้งปึ้ง โอเค เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ดูจาก อ่า รูปเกมเนี่ยน่าจะทันสบายๆ กดต่อ เล็งหน่อย เล็งหน่อย หรือจะปล่อย auto ก็ได้ครับ ถ้ามั่นใจว่าทัน แต่ผมแบบกดช่วยดีกว่าด่านนี้ เออ กดช่วยจะชัวร์กว่านะครับ บางทีมันอาจจะพลาดได้ นิดนึง ใกล้แล้ว อีกสามสิบกว่าวินะครับ หกล้านกว่า เรียบร้อย จบได้นะครับ ไปลองดูด่านนี้โคตรชิล มาที่ชั้น ยี่สิบแปด นะครับ ขอเลือกใช้เป็นทีมนี้ เป็น Burning Spike ผู้ดักคีแล้วก็ Eternal Sugar นะครับ ตัวฮิลเป็นเพียวเฟอร์เรสคิมสด นี่เลย คู่นี้โคตรเร็วสะใจ อ่ะ เดี๋ยวก็ไปลองดูกัน คุกกี้แนะนำในชั้นนี้จะเป็นเพียวนะครับ แต่จริงๆอ่ะบอสที่เป็นหลอดแบบนี้มันใช้คุกกี้ที่แบบตีที่ทีตีด้วยความเร็วเนี่ยจะได้เปรียบอย่างพวกอ่าไอ้เจ้าแคมบูเล่อะไรพวกนั้นนะครับ แต่ว่าบางทีในยุคนี้มันจะเล่นยากหน่อยก็เลยเออเป็นเซตนี้ไปก็จบได้เหมือนกันนะครับ เน้นฮิตหรือไม่บางคนก็ไปใส่เป็นอ่านักธนูก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอะดันอัดครั้งเดียวแล้วผ่านเลยก็เลยไม่ได้แก้อะไรนะครับ หลายคนก็บอกว่าเอ้ยด่านนี้ก็ยากเหมือนกันนะ แต่มันก็ผ่านได้นะครับ ใช้ใต้ฟื้นเพียว อ่ะโอเค ก็เล่น skill ไปไม่มีอะไรครับ ใกล้จบแล้ว เดี๋ยวอัดต่อ ปึ๊บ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 อ่ามีตายฟื้นต่อครับอินโนชูก้าเหลือหนึ่งนาทีน่าจะชิวๆแล้วแหละ คืออย่าให้ตัวอื่นตายก็พอตัว damage อ่ะใครตายก็กดออกเข้าใหม่นะครับ สบายนะ โอเค เพียวตายช่างมันครับ ไม่ต้องมาสนใจ อ่ะ ไปชั้นต่อไปกันดีกว่า ยี่สิบเก้า นะครับ รอบนี้มันแนะนำเป็นทีมพิษก็เลยใส่เป็นอ่ะพลูนแล้วก็แบ็กแซฟไฟไปนะครับ มีชาโดว์มิลด้วย เรียกได้ว่าแทบจะเป็นทีมตีมังกร <laughs> เออ ติดตรงที่มีตัวฮิวเข้ามานะครับ อ่ะ ไปดูกัน ก็เล่น skill ไปนะครับ ของก็เน้นเป็น damage ธาตุพิษกับ cool time เป็นหลักเนอะ cool time มาตาคลิอะไรก็ว่ากันไปนะครับด่านนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ ถ้ายืนไหวนะครับ นี่มันจะมีความยากตรงเนี้ยเนี่ยกลางกลางเกมเนี่ย แต่ว่าได้ตายฟื้นจากเพียวมาช่วยนะครับ แล้วก็ damage จากตัวอื่นๆ นอกจาก สอง พิษก็ยังมีพวก Eternal Sugar นะครับทำให้เราผ่านได้ เรียบร้อยนะ ไป สามสิบ กันนะครับ มาที่ชั้น สามสิบ นะครับ ด่านนี้หลายคนบ่นว่ายากใช่ไหม ก็จะมีลินเซอร์นะครับ เป็นกุญแจสำคัญในการผ่านด่าน ก็ใส่เป็นค่าความเร็วการโจมตีกับ cool time เยอะๆนะครับ อ่ะ นี่เลยมันเป็นคุกกี้แนะนำ trick ด่านนี้ในการกดมันจะมีอยู่ก็คือถอด R Auto ออกไปแล้วก็ปรับความเร็วให้มันช้าๆนะครับ และกดมือเอา กดมือตอนที่ลินเซอร์เนี่ย stack ครบ หก หรือ เจ็ด ขึ้นไปนะครับ มันจะตีได้เร็วแรง ถ้าใคร set cool time แบบช้าเกินไปลองไปเพิ่ม cool time เพิ่มความเร็วนะครับ มันจะได้ stack เยอะๆ แล้วทีเนี้ยมันจะผ่านได้ไว ด่านนี้หลายคนบ่นกัน ก็ลองดูนะ นี่ครับ เจ็ด ก็กด เพราะ เจ็ด มันจะ max ใช่ไหมโอ้ เนี่ยอันนี้มือมือโดนตอนเล่นนะครับ กดรัวมาก เออ นี่ครับ หก เจ็ด ปึ้ง เห็นไหม damage มันจะแรงมาก ทีนี้ก็ง่ายเลย อ่า ไปลองดู ไปลองดู หลายคนบ่นกัน เพราะว่ากด auto อ่ะ บางทีมันยังไม่ครบเจ็ดเราก็ปล่อยออกแล้วใช่ไหมทำให้ อ่ะ มันไม่แรงเว้ย เออ สามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นทีมไฟเหมือนเดิม เป็นแก๊งที่เราเนี่ยเคยใช้ไปก่อนหน้านี้ครับ อ่า ไฟสอง Eternal หนึ่ง Heal สอง นะครับ ตาม step นะ อ่ะ เหมือนเดิมครับ ตัว heal อย่างเพียวเนี่ยแนะนำเป็น cool time ค่อนข้างจะได้เปรียบมาก เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกับ arena เออ มันต้องใช้รอบ skill ในการล้าง buff อาการบาดเจ็บนะครับ ดังนั้นเพียวแนะนำเป็น cool time เยอะๆ ที่เหลือก็ไปเพิ่มค่า cri ค่าโจมตีเดี๋ยวดูครับ หลอดนะหลอดแดงมา ต้องใช้เพียวคอยแก้นี่ไง พอมันแก้ปุ๊บ มันก็จะลบล้างหลอดแดงไปเรื่อยๆนะครับทำให้เลือดเราเนี่ยมันยังอ่ะพอที่จะขยายหลอดให้มันเต็มขึ้นไปเรื่อยๆได้ ไม่งั้นมันจะจำกัด max ของเราลงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเด้งขึ้นมาฮิวต่อ ถ้าใครมีจังหวะตัวตายหลายตัวเกินแล้วคิดว่าไม่ทันเนี่ยกดออกเล่นใหม่ได้เลยนะครับ มันไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ อ่าหวานเจี๊ยบรางวัลอย่างคุ้มเลย มาที่ชั้น สามสิบสอง นะครับ อันนี้ก็มีการปรับทีมใช่ไหม เป็นทีมไฟเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเอา Eternal Sugar ออกไป ใส่โกชิตเข้ามาแทน ใส่นักธนูมาแทนเพียวนะครับ ตัว heal ตัวก็เป็นเฟอร์เรสคิมสด อ่า เน้น damage หนักๆ เพราะว่าด่านนี้มันจะมีความ อ่ะ ถือว่ายากประมาณหนึ่งนะ นี่ครับ ใส่ของประมาณนี้เลย ก็เหมือนจะฝืนๆ ถ้าไม่ใส่เจ้า อ่าโกชิตนะครับ ดังนั้นใครมีโกชิตนะไม่ใส่หรือไม่ก็กดยืมนะครับ ช่วยได้ อ่ะเฟอร์เรสมาเพื่อที่จะเร่ง skill มันเร็วขึ้นนะครับ ผมมองว่าด่านนี้ตัว heal ตัวเดียวเพียงพอนะ แต่ว่าต้องกะจังหวะดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าตัว heal น้อยบางทีอะ damage ไม่ทัน เออบอสมันแช่นานไปหน่อยนะครับ แบบนี้อ่าบอสเป็นการเก็บ stack นะครับ หลอดเขียว กดต่อเลยปุ๊บเห็นไหมมันไม่ได้หนักถึงขั้นแบบฮิวไม่ทัน มันฮิวทัน แต่ว่า damage ต้องมาก่อนนะครับ นี่อัดพยายามยิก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 นะครับอ่ากดเฟอร์เรสเพิ่มความเร็วเข้าไว้ เพิ่ม damage เข้าไว้นะครับอ่าล้างหลอด พยายามตีตอนหลอดเขียว เออตีตอนหลอดที่ไอ้นั่นอ่ะให้ให้ให้มันโดนจังๆเข้าเนื้อหน่อยครับ แบบนี้เอ้ยโดนหลอดเขียวว่ะ ต่อไปครับ โอ้โหทันไหมทันสบายครับทุกคนดังนั้น ทีมนี้เอาอยู่เว้ยหวานหวานเลยครับ ดูรางวัลดูรางวัล มาที่ สามสิบสาม นะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเซตนี้เลย เป็นไฟฟ้ากึ่งผสม อ่ะป้าโฮลี่ผสมกับเจ้าจอมโจรคุณธรรมนะครับ เพราะว่าเป็นคุกกี้แนะนำในเซตนี้ก็แปลงทีมกันไปนะครับ โอเค กดเล่นเลย ข้อแนะนำนะครับ กด อา สองตัวหน้าก่อนเพื่อที่จะออก buff ในการปกป้องทีมนะครับ เพราะบอสตัวนี้แรงมาก แล้วก็กดจอมโจรเพื่อที่จะให้มันเนี่ยรอดจาก damage ด้วย แล้วก็ออก skill ได้ไวจบโคตรไวอะ <laughs> หวานเลยครับ ทีนี้เด็ดจริง มาที่ สามสิบสี่ นะครับ นี่เลยเป็นป้าโฮลี่ยืนคู่กับเบนนี่สไปแล้วก็มีอีเทนอลชูก้าอ่ะแล้วก็มีเจ้าผู้ตะคีด้วย โอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มมากนะครับ เซตนี้อาจจะยากหน่อยสำหรับมือใหม่ แต่ผมมองว่านะ ทุกคนน่าจะพอจัดได้ถ้าใช้การยืมตัวนะครับ ลองดู ปึงปึงเร่ง skill นะครับ ไม่เร่งบางทีแบบ มันไม่ทัน หรือบางทีมันไม่แรงนะครับ ต้องระวังตรงนี้อ่าใครยืนไม่ได้ยืนไม่ไหวไปเพิ่มค่าลดความเสียหายจากท้าจากอะไรพวกนั้นได้นะครับบิสกงบิสกิตช่วยได้นะ โอเค หิวขึ้นมาปึ๊บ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  แต่หลักๆก็เน้น cool time กับ damage ก่อนนะครับ เร่งต่อ อืม ปัจจุบันคุกกี้มันเยอะนะครับ มี key man ในการดันด่านพวกนี้ได้สบายๆ เออ ตัวไหนที่แบบหรือว่าไม่ค่อยไหวในยุคก่อนอ่ะ พอตัวใหม่เข้าไปแทนปุ๊บ โอ้โห ทีมแม่งง่ายขึ้นเยอะนะ มากันที่ด่านสุดท้ายนะครับ ชั้น สามสิบห้า อันนี้ก็กลับไปใช้เป็นทีมไฟฟ้าเหมือนเดิมเลย เซตนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าตัวฮิวเปลี่ยนได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์เรสครีมสดเป็นตัวใหม่อย่างแอเมโลบันนี่ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนกดต่อไปเลยเปิบเปิบเปิบด่านนี้ต้องใช้ไฟฟ้าในการกำราบนะครับ จากค่อนข้างได้เปรียบ อ่า กดช่วยไป จริงๆอ่ะ ไอ้เจ้าเอ่อเฟอร์เรสครีมสดเนี่ยผมไม่ใส่ทาร์ตเป็นความเร็วนะ เออ เพราะว่าเป็นท็อปปิ้งตีบอสของผมเอาไว้ที่แบบใช้งานเป็นหลักก็ไม่ได้แก้อะไรแต่ถ้าใครไม่ไหวไม่ทันเนี่ย ไปใส่เป็น cool time เยอะๆมันก็ช่วยได้นะครับหรือจะเป็นโจมตี เอามาเน้น อ่า เพิ่ม ปริมาณการ heal แบบนี้ครับด่านนี้ต้องกะจังหวะการกดดีๆครับ อย่าให้ตัวตาย เออ อาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อย แต่คิดว่า ไม่น่าเกินสิบครั้งอากาศจังหวะดีๆ มันจะผ่านได้นะครับเนี่ย อ่าเพียวต้องไวมากครับ โอเค อาจจะดูยากนะ แต่จริงๆไม่ยากนะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้เลยนะครับ คลิปเดียวจบ สามสิบห้า ด่าน เดี๋ยวหอคอยอีกแถบหนึ่งเนี้ยเราจะทำให้นะ เรามีเวลาก่อนนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันสำหรับหอคอยเค้กช็อกโก้ชี้ชะตานะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง sub ให้เราหน่อย ตั้งใจทำให้มาก ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย